สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์แผนการทำทีมนะครับของผมนะครับ ก่อนที่จะหมดกิจกรรม TOTS นะครับ ว่าจะเป็นในทิศทางไหนนะครับ เอานักเตะตัวไหนมาแทนตัวไหนบ้างนะครับผมทำไมผมถึงมาแชร์การทำแผน ทีมของตัวเองให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าเผื่อว่าจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ในการที่จะ ปรับทีมของตัวเองนะครับ ให้ เข้ากับ patch ของนักเตะ TOTS นะครับผมว่าจะเป็นยังไงเอาไปเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ยังไงก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูกันที่ทีมของผมณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างก่อนนะครับผมนี่นะครับก็คือ ทีมในปัจจุบันที่ผมใช้เล่น Head to Head อยู่นะครับผม ก็จะมีกองหน้าเป็นโรนัลโดนะครับ Ultimate TOTY นะครับ ปีกขวาก็จะเป็นซาร่า TOTY เหมือนกันนะครับผม ปีกซ้ายก็จะเป็นซอนนะครับ TOTW นะครับผม Team of the Week นั่นเองนะครับ กองกลางจะมีเซดอฟ มีจอร์จินโย กองกลางตัวรับก็จะมีเปอร์ตีนะครับผม ส่วนเซนเตอร์แบ็ก2คนก็จะเป็นเปเป้กับมาควินยอสครับ ส่วนฟูลแบ็กซ้ายฟูลแบ็กขวาก็จะเป็นเจ้าคันเซโลกับเซเนตินะครับ ส่วนโกก็จะเป็น คาซิยาสนะครับผม อันนี้ก็คือตัวจริงของผมนะครับ ที่ผมใช้เล่น แทบจะทุกเกมเลยนะครับ ในการลง head to head นะครับ ส่วนตัวสำรองนะครับที่ใช้เปลี่ยนระหว่างเกมในการเล่นนะครับ ก็จะมี ตามนี้เลยครับ มีฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ อาดามา ตาเล่นะครับ เนมาร์นะครับ คิตเทนเซนนะครับ แล้วก็โซแลนะครับ แล้วก็คามาร่า แล้วก็ปีเตอร์เช็คนะครับผม จะเห็นได้ว่า ตัวสำรองเนี่ยจะมีแทบทุกตำแหน่งเลยนะครับ กองหน้าตัวหนึ่ง ปีกซ้ายปีกขวาอย่างละตัว CM 2 ตัวนะครับ แล้วก็กลางรับอีกตัวหนึ่ง แล้วก็โกอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แผนที่ใช้ในการเล่นก็แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ผมถนัดแผนนี้นะครับ ผมก็ใช้แผนนี้ตลอดนะครับ จะสังเกตเห็นได้ในทุกคลิปที่ผมลงเลย ผมก็ใช้แผนนี้แหละในการเล่นนะครับ ทีนี้นะครับลองมามองภาพรวมของทีมนะครับว่า เราจะสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งไหนได้บ้างนะครับ เอานักเตะตัวใหม่อะไรมาแทนได้บ้างนะครับผมที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็น่าจะมีอยู่ 2 ตำแหน่งตอนนี้นะครับ ที่ ถ้าปรับหรือเปลี่ยนตัวนักเตะเนี่ยจะทำให้ OVR ของทีมเพิ่มได้มากขึ้นนะครับ ก็คือ ตำแหน่ง LW นะครับ ซอนนะครับผมกับ CDM นะครับเปอร์ตีนะครับผม ถ้าผมเอาตัว OVR มากกว่านี้มาแทน 2 ตัวนี้ได้นะครับ ก็จะทำให้ทีมของผมเนี่ย OVR สูงขึ้นได้นะครับ นี่เลยครับ ซอนก็ต้องแทนด้วยซอนนะครับผม จากซอน TOTW นะครับ ก็จะกลายเป็น ซอน TOTS ร่างนี้แทนนะครับผม ซึ่งผมจะเอามาจากไหน ผมก็จะเอามาจากการแลกแต้มนะครับ ซึ่งผมวางแผนไว้แล้วแหละว่าผมจะแลกซอนตัวนี้นะครับผม OVR 97 นั่นเองนะครับ และอีกตัวหนึ่ง CDM ก็น่าจะเป็นเฟร็ดนะครับผม ซึ่งอาจจะมาจาก 2 วิธีนะครับ 1 อาจจะเป็นการแลกแต้ม หรือ 2 อาจจะเป็นการซื้อนะครับ เพราะว่า เฟร็ดเนี่ยมันไม่ได้แพงมากนะครับ ผมคิดว่า 10M เนี่ยประมาณสามารถซื้อได้นะครับผม ก็จะทำให้ผมมีนักเตะ 2 ตำแหน่งใหม่นะครับ ก็คือซอน กับเฟร็ดร่าง TOTS นะครับผม เอามาเสริมเข้าไปในทีมของผมนะครับ แล้วผมอาจจะขยับตัวเปอร์ตีไปเป็นสำรองนะครับ แทนคามาร่า หรือ เพราะอะไรถึงเอาไปแทนคามาร่า เพราะว่า คามาร่าตัวมันเล็กไปหน่อยนะครับ ผมไม่ชอบครับ ส่วนเฟร็ดเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากนะ 170 แต่ก็ยังสูงกว่าคามาร่านะครับผม แล้ว stat อะไรก็ดีกว่านะ ความสามารถน่าจะมากกว่าอยู่แล้วนะครับตัวนี้ เมื่อกี้ให้เพื่อนๆถือว่าเป็นแผน 1 ของผมแล้วกัน เดี๋ยวต่อไปผมจะพูดถึงแผน 2 ของผมนะครับ ก็แผน 1 เมื่อกี้ก็แทบจะไม่ต้องลงทุนเลยเลยฮะ ซอนก็แลกแต้มได้เลยฮะ ส่วนเฟร็ดก็อาจจะลงทุนนิดหน่อยนะครับ ไม่มาก แต่แผน 2 ของผมเนี่ยจะเป็นแผนที่ต้องลงทุนเยอะนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ นั่นก็คือแผน 2 ครับ ก็คือผมจะเปลี่ยนกองหน้านะครับ ทั้งตัวจริงโรนัลโด ตัวสำรองนะครับ ตอเรสนะครับ เปลี่ยนยังไงนะครับ ก็คือกองหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้เอโต้นะครับ จาก Star Pass นะครับ 1 ตัวนะครับ ทำให้ striker ของผมเนี่ยมันล้นแล้ว ผมก็เลยคิดแผนนี้ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ เอาผมอาจจะขายนะครับโรนัลโด กับ เซเนตินะครับ แล้วก็ขายฟอร์นันโด ตอเรสด้วยนะครับ ซึ่งผมขาย 3 ตัวนี้แล้วไงต่อ ผมขาย 3 ตัวนี้ผมก็จะได้เงินมาก้อนหนึ่งใช่ไหมครับ ผมจะเอาเงินก้อนหนึ่งที่ว่าเนี่ย ไปซื้อกองหน้ามาอีก 1 ตัวนะครับ นั่นก็คือตัวไหนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวที่ผมจะซื้อนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะครับเบนเซม่านะครับ TOTS นะครับผม ไม่ใช่ Ultimate นะครับ เป็น TOTS ธรรมดานะครับ เบนเซม่านะครับ ทีนี้กองหน้าของผมก็จะเป็นซามูเอล เอโต้จาก Star Pass กับ เบนเซม่านะครับ จากการซื้อ In the Market นะครับผม และทีนี้ แล้วเซเนติล่ะ เซเนติที่ผมขายทิ้งไปด้วยล่ะ จะเอาตัวไหนมาแทนนะครับ นี่ครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ก็คือตัวที่ผมจะเอามาแทนเซเนตินะครับ ร่างนี้เลยครับ ผมจะแลก จาก Ultimate มานะครับผม ซึ่งผมไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ผมไปแลกเอานะครับผม ซึ่งการแลกอะไรผมก็บอกไว้ในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ แลกตัว 99 นะครับ Ultimate TOTS นะครับผม ซึ่งผมก็จะแลกตัวนี้มาแทนเซเนตินะครับ ทีนี้ลงตัวแล้วนะครับ กองหน้าที่ผมขายทิ้งไปกับ แบ็คขวาที่ผมขายทิ้งไป ก็จะลงตัวเหมือนเดิมและกองหน้าผมก็จะเป็นเอโต้กับ เบนเซม่าหรือถ้าไม่ซื้อเบนเซม่าซื้อโรนัลโด TOTS ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆ หรือผมอาจจะตัดสินใจสุดท้ายอาจจะซื้อโรนัลโด TOTS ก็ไม่แน่นะครับ แต่ผมลังเลอยู่ 2 ตัว ไม่โด TOTS ก็เบนเซม่า TOTS เนี่ยแหละครับทำไมผมเลือกเบนเซม่าเพราะผมเบื่อโรนัลโดไม่ใช่หรอก ผมอยากลองตัวอื่นบ้างนะครับ ก็อาจจะเป็นเบนเซม่าแหละ ผมไปทางเบนเซม่าน่าจะสัก 60% 65%แหละ เทียบกับโรนัลโดนะครับ 2 ตัวนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเทียบ stat กันอะเบนเซม่าเก่งกว่าโรนัลโดนะครับ ในร่างของ TOTS ที่ไม่ใช่ Ultimate นะครับผม ถึงเป็น Ultimate เบนเซม่าก็เก่งกว่านะ เบนเซม่ามัน101 โดมันแค่100นะครับ กลับมาดูที่ทีมนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น ถ้าสมมติผมปรับนะ กองหน้าผมก็อาจจะเป็นเอโต้หรือไม่ก็เบนเซม่าใช่ไหมครับ ปีกซ้ายก็จะเป็น ซอนนะครับ แต่เป็นซอนคนละร่างเนาะ จะเป็นซอน TOTS แทนนะครับ ปีกขวาก็จะกลายเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ แล้วก็ กลางรับก็จะเป็นเฟร็ดนะครับผม เนี่ยถ้าผมได้ทั้งหมดที่ผมว่ามาเนี่ยตามแผนของผมนะ overall ทีมของผมเนี่ยเพิ่มแน่นอนนะครับ ยังไงก็ขึ้นนะครับ เพราะว่า ดูจาก stat พื้นฐานแล้วนะ อย่างอาร์โนเนี่ยมาแทนเซเนติยังไม่ได้บวกเลเวลจากการ เพิ่มเลเวลของนักเตะเลยนะครับ ก็ 99 แล้วอะก็มากกว่าเซเนติอยู่แล้วนะครับ ส่วนเบนเซม่าเนี่ยก็ 98 นะครับ ก็มากกว่าโดเท่ากันดิ เท่ากับโดที่บวกไป 12 แล้วนะครับผม ส่วนซอนก็เหมือนกันซอน 94 จากที่บวกเป็น 10 แล้วนะครับ จากซอนตัวใหม่ 97 เนี่ยมากกว่าตั้ง 3 นะ เฟรดก็เหมือนกันนะครับ เฟรด 95 เปอร์ตีแค่ 92 เองนะครับ ยังไง overall ทีมของผมก็เพิ่มอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเป็นแผนที่ 3 ของผมนะครับ ซึ่งแผนที่ 3 ผมไม่ยากหรอก ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ก็คือ ผมไม่แลกซอนแล้ว ผมไม่แลกซอน TOTS แล้วที่ 97 นะครับ ผมไปแลกฟานไดแทน ทีนี้ พอผมไปแลกฟานไดเนี่ย ผมจะเอามาแทนตัวไหน ซึ่งมาแทนตัวไหนก็ได้ครับ ผมว่า 2 ตัวนี้ก็เก่งทั้งคู่นะ เปเป้กับมาควินยอสเนี่ย ผมมันจะแทนเปเป้นะครับ หรือไม่ก็แทนมาควินยอสนะครับ เพราะว่ามาควินยอสเนี่ยข้อเสียของมาควินยอสคือส่วนสูงนะครับ บางทีลูกมงเนี่ยมีปัญหานะครับ ซึ่งเปเป้ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเปเป้สูง 188 นะ มาควินยอสสูง 183 นะ ส่วนฟานไดเนี่ยจะสูง 190 หน่อยๆว่าถ้าผมจำไม่ผิด แล้วทีนี้ซอนล่ะ ซอนผมจะปรับยังไงอ่ะ เพราะว่าซอนเนี่ยจะใช้ TOTW ตัวเดิมเหรอ ก็ไม่นะครับ ซอนเนี่ยผมน่าจะไปซื้อ ตัวอีกตัวหนึ่งมาแทนนะครับ นั่นก็คือ มาเน่ TOTS นะครับผมนะครับ มาเน่ TOTS ร่างนี้เลยนะครับผม ซึ่ง stat อะไรก็โอเคนะครับผม ราคาก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็ซื้อได้อยู่แล้วนะครับ สบายๆ แต่ผมว่านะ ซอน TOTS กับมาเน่ร่างเนี้ย ซอนเก่งกว่านะครับ ในเรื่องของพลังแฝงนะ ผมว่า ซอนจะเก่งกว่า แล้วก็เรื่องถนัดสองเท้าเนี่ย ซึ่งมันแน่แหละ ซอนตัวนั้นตั้ง 97 เนาะ แต่ว่ามาเน่เนี่ย 95 เอง ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครเก่งกว่านะครับ แต่ทำไมผมถึงไปเลือกแลกฟานไดแทนนั้น อันนั้นมันเป็นแบบ อีกใจหนึ่งของผมนะว่าถ้าผมแลกฟานไดอ่ะ มันก็น่าจะเป็นเวนี้นะครับ เอามาเน่มาแทนซอน TOTW นะครับผม ก็โดยรวมนะครับ ก็คือถ้าแลกฟานไดเนี่ยผมก็จะเน้นเกมรับ นะครับ ส่วนถ้าแลกซอนเนี่ย ผมก็จะเป็นไปเน้นเกมบุกแทนนะครับผม ซึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อยากจะเน้นทางไหนก็ ไอ้เรื่องนี้ผมก็ยังไม่ตัดสินใจเหมือนกันนะ เป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน ว่าจะเป็นไปในเวไหนนะครับ ระหว่างซอนกับฟานไดนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวางแผนในการทำทีมในอนาคตของผมนะครับ ก่อนที่จะจบกิจกรรมหรือว่าท้ายกิจกรรม TOTS เนี่ย ทีมของผมจะมีนักเตะใหม่ๆ ไปในแนวทางไหนนะครับผม ที่ผมพูดไปทั้งหมดว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้กันเองนะครับ ว่าจะปรับทีมกันยังไงดีนะครับผมว่าจะไปในทางทิศทางไหนนะครับ ส่วนผมก็จะประมาณนี้แหละ ตามที่ผมพูดไปนั่นแหละ แล้วก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ ตามที่ผมพูดไปนะครับผม น่าจะได้แหละครับ อย่างน้อยก็แผนวางไว้ก่อนมันก็ดีแล้วครับ เป็นถ้าเราวางแผนไว้ก่อนเนี่ย มันก็จะมีทางให้เราเดินแบบเราไม่ต้องคำทางแบบหลับตาคำทางนะครับ อย่างน้อยเราก็มีแผนที่เราคิดไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ โอกาสจะสำเร็จหรือไม่นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดจะปรับทีมนะครับ ว่าจะเอายังไงดีนะเอานักเตะ TOTS ตัวไหนมาแทนดีอะไรยังไงดีนะครับผม ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อนๆว่าอยากจะปรับทีมไปเป็นยังไง หรือว่ามีใครอยากจะแนะนำอะไรผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย